คนที่เช่าห้องพักน่าจะรู้กันดีนะครับ เพราะโดยตามปกติแล้วห้องพักจะมีราคาที่ถูก แต่มันจะเป็นยังไงล่ะ หากในตอนที่คุณนอนอยู่นั้น อยู่ดีๆ ดันมีเสียงอยู่บนเพดานครับ หรือห้องด้านบนของตัวเองนั่นแหละ เป็นคุณจะทำยังไงดีครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณนัทครับ คุณนัทเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายจากมหาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ คุณนัทเช่าหอพักอยู่ที่หลังมอครับ เพราะค่าเช่ามันค่อนข้างที่จะถูก โดยรวมไม่เกิน สามพัน บาท พร้อมค่าน้ำค่าไฟ หลังจากที่ได้ย้ายไปอยู่ คุณนัทนอนห้องห้านะครับ ซึ่งเป็นชั้นที่สองครับ ส่วนหอพักนั้นทั้งหมดมีอยู่สามชั้น และด้านบนของคุณนัทคือห้องเบอร์สิบห้า ซึ่งมันปิดเอาไว้ตั้งนานแล้ว และไม่ให้ใครเช่า ในตอนแรกคุณนัทก็ไม่รู้นะครับว่าด้านบนไม่มีคนอยู่ครับ และก็ไม่ได้ถามเจ้าของห้องด้วย เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าหากวันนี้คุณไปเช่าห้องห้องหนึ่งอยู่ แล้วคุณจะถามว่าห้องด้านบนด้านข้างหรือฝั่งตรงข้ามมีใครนอนอยู่กันแน่ แน่นอนครับว่าไม่มีใครรู้และคงไม่ถามด้วยซ้ำ หลังจากที่คุณนัทได้นอนปกติทุกอย่างครับ จนกระทั่งในวันที่สาม อยู่ดีๆ คุณนัทรู้สึกตัวในช่วงเวลาสักประมาณตีสามครับ ส่วนเหตุผลง่ายมากครับ เพราะอยู่ดีๆ มีเสียงเดินอยู่ด้านบน เป็นเสียงเดินที่หนักมาก แต่เดินช้าๆ และเดินวนรอบๆ ในห้องของตัวเอง คุณนัทก็ยิ่งสงสัยไปอีกนะครับว่า เนี่ยมันเวลาประมาณสักตีสามแล้ว จะเดินทำไม หอพักห้องเนี่ยมันก็แค่นี้เอง มันไม่มีที่ให้ไปหรอก หลังจากที่เดินอยู่อย่างนั้นซ้ำๆซ้ำๆนะครับ จนกระทั่งช่วงเวลาสักตีสี่ก็ได้หยุดเดินครับ คุณนัทก็เลยมองว่าเออหยุดสักทีจะได้นอนและก็นอนครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ แต่วันต่อมาเอาอีกแล้วครับ คุณนัทเจอแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลาห้าวันติดๆนะครับ จนคุณนัทเริ่มทนไม่ไหวฮะ สรุปไอ้คนห้องข้างบนเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ ทำไมต้องเดินในช่วงเวลาตีสามประจำเลย และหยุดในช่วงตีสี่ คุณนัทเลยเดินขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ และเคาะหน้าประตูห้องสิบห้าครับ เคาะอยู่แบบนั้นครับ และเรียกตะโกนนะครับว่า เฮ้ยเองที่อยู่ข้างในอ่ะ ออกมาคุยด้วยหน่อยสิ ทำไมต้องเดินคือบ่นนะครับ แนวบ่นไปละ หลังจากที่บ่นสักพักนะครับ คุณลุงสมครับ เดินขึ้นมาพอดี คุณลุงสมคือใคร คือพ่อบ้าน คนที่ทำความสะอาดครับ คุณลุงก็เลยสงสัยและถามว่า เอ้า ไปเคาะทำไมอ่ะ ที่ห้องนั้นน่ะ คุณนัทก็เลยบอกว่า เนี่ย เมื่อคืนน่ะ มันเดิน วันก่อนมันก็เดิน ผมอยู่ห้องด้านล่างของห้องนี้แหละ ห้าวัน เสียงเดินอย่างเงี้ย ห้าวันติดเลย จะทำยังไงดี ผมเลยอยากคุยไง เลยมาเคาะ ลุงสมตกใจนะครับ สีหน้าคืองงแบบงงหนักมากฮะ ลุงสมเลยเล่าให้กับคุณนัทฟังนะครับว่า ห้องนี้ไม่มีใครอยู่มาตั้งห้าปีแล้ว คุณนัทได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนะครับไม่ลุงเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้วไงว่าเพิ่งมีเสียงคนเดินห้าวันหลังจากที่ผมได้มาอยู่ตั้งแต่คืนที่สามผมก็เจอแล้ว ลุงสมบอกจริงเรื่องนี้มันเป็นความจริงแต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวไปเอากุญแจสำรองมาเปิดห้องนี้ให้ดูก็ได้แต่ไม่ต้องดูก็ได้ลุงไม่อยากให้เข้าไป คุณนัทก็ยิ่งสงสัยไปอีกเอ้าเดี๋ยวแล้วทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับลุงสมก็เลยอดใจไม่ได้ก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องสิบห้านี่แหละและวันดีคืนดีเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดันกระโดดลงไปตายครับส่วนเหตุผลคุณลุงสมก็ไม่ได้รู้นะครับว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงโดดลงไป คุณนัทได้ยินแบบนั้นก็อึ้งๆสักเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจครับ ดังนั้นเลยโทรถามเจ้าของหอพักนะครับว่าห้องสิบห้าเนี่ยสรุปมันเกิดอะไรขึ้นและก็แน่นอนครับว่าคำตอบเหมือนกับที่ลุงสมพูดเลยณตอนนี้สองคนยืนยันเป็นที่เรียบร้อยครับเจ้าของหอกับคนทำความสะอาด คุณนัทเอาละครับทีนี้เชื่อละแล้วเลยเริ่มสงสัย ตีสามใครเดิน นี่คือคำถามนะครับตีสามใครเดินแล้วเมื่อกี้เพิ่งไปเคาะห้องนั้นมาด้วย จะชิบหายไหมนี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มต่อหลังจากนี้เลยครับ หลังจากที่คุณนัทได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับและก็ยังนอนห้องห้องเดิมอยู่ และก็เป็นเวลาเดิมครับช่วงเวลาตีสามเสียงเดินมีอีกแล้วครับแต่รอบนี้มันแปลกกว่าเดิมตรงที่ว่า ช่วงตีสามมีเสียงเดินที่บนเพดานครับแต่เสียงนั้นมันเริ่มห่างไกลเรื่อยๆครับห่างเรื่อยๆครับห่างไปเรื่อยๆครับแล้วก็เงียบไปแต่ยังไม่ใช่เวลาตีสี่ที่จะหยุดเดินนะครับ แล้วเสียงมันก็เริ่มรู้สึกเดินเข้ามาใกล้ๆครับใกล้ๆ ใกล้ๆครับแต่ไม่ใช่บนเพดาน ที่ชั้นเดียวกันครับนี่คือสิ่งที่คุณนัทได้ยินนะครับก็คือเสียงจากบนเพดานเนี่ยตอนนี้เหมือนสิ่งนั้นกำลังเดินอยู่ในชั้นของตัวเอง และประเด็นต่อมาที่คุณนัทบอกว่ามันน่าขนลุกมากกว่านั้นเลยก็คือ ดัน มาหยุดที่หน้าห้องของคุณนัทครับและบิดลูกบิดด้วยครับแต่ยังโชคดีที่คุณนัทได้ล็อกประตูเอาไว้และใส่ก่อนคุณนัทเห็นแบบนั้นขนลุกและตกใจเข้าไปใหญ่นะครับเพราะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ของผู้หญิงด้านบนที่โดดลงมาตายแล้วแน่นอนอยู่แล้วครับว่าคุณนัทไม่กล้าเปิดครับไม่กล้าไปไหนเลยครับอยู่บนเตียงแล้วเปิดไฟอยู่แบบนั้นครับคุณนัทเล่าว่าทุกวันจะหยุดในเวลาตีสี่ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องเหมือนกันครับคุณนัทเลยจับเวลาเลยครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาสักตีห้า คุณนัทเลยเปิดประตูในช่วงเวลาตีห้าครับและสิ่งที่คุณนัทได้เห็นก็คือที่หน้าประตูของตัวเองมันเป็นรอยเท้าที่มันเปียกๆครับแบบเปียกน้ำอยู่เลย คุณนัทเลยทนไม่ไหวนะครับตอนเช้าเลยโทรหาเจ้าของหอครับและบอกว่าผมไม่ไหวละผมขอย้ายห้องนะอยู่ต่อไปผมไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรอีกเพราะเมื่อคืนผมโดนแบบนี้เล่าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเจ้าของหอก็ยินดีโดยตรงนะครับแต่คุณนัทก็สงสัยว่าถ้ารู้แบบนี้ทำไมยังให้นอนเจ้าของหอตอบกันตรงๆนะครับว่างกเงินนั่นแหละ แต่ทางแก้คือห้องมันเต็มเลยให้อยู่ไปก่อนดังนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวไปถามห้องอื่นให้มีใครอยากแชร์ห้องหรือไม่ก็ให้คุณนัทอะไปอยู่กับคนนั้นแทนเป็นรูเมทครับและแชร์ห้องคนละครึ่งสุดท้ายคุณนัทก็ได้ห้องนะครับก็เลยจบไปเท่ากับว่าห้องที่คุณนัทต้องนอนเป็นสองคนครับและห้องห้าเลยปล่อยว่างไว้แบบนั้นคำถามครับแล้วหากเป็นคุณล่ะหากคุณดันได้ยินเสียงที่อยู่บนเพดานแล้วอยู่ดีๆสิ่งนั้นมาหยุดที่หน้าประตูของตัวเองนี่คือคำถามครับเปิดประตูถามดีไหมครับหรือว่าทำแบบคุณนัทดีครับที่เหลือคุณเลือกกันได้เองครับหากคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าฟังก่อนนอน